ใช้ tokyo wide pass ไป 15 ที่เที่ยวยอดนิยม สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกถึงสถานที่ยอดนิยมที่สามารถใช้ tokyo wide pass เดินทางไปได้นะ เพื่อไม่เสียเวลานะอันดับแรกเลยนะ ทะเลสาบ kawaguchiko นะ เที่ยวรอบทะเลสาบถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจินะ 2 นะ เจดีย์แดงนะ เจดีย์สุเรโตะนะ บนเนินเขาสวน Arakurayama นะ 3 นะ หมู่บ้านน้ำใสนะ Oshino-Hakkai นะ 4 นะ กาลายุสวะนะ เป็นลานสกีที่อยู่ใกล้โตเกียวนะเดินทางสะดวกนะ มีรถไฟชินคังเซ็นจอดถึงที่เลยนะ หรือจะลงก่อน 1 สถานีที่อิชิโกะยุซาวะนะ ไปเดินเล่นเมืองยูซาวะก็ได้นะ มีรถชัตเตอร์บัสบริการรับส่งฟรีระหว่าง 2 สถานีนี้นะ 5 นะ nikko นะ เที่ยวเมืองมรดกโลกชมธรรมชาตินะ 6 นะ คารุซาวะนะ เป็นเมืองตากอากาศนะ น้ำตกธรรมชาตินะ 7 นะ Yubatake นะ เมือง Kusatsu ออนเซ็นนะ 8 นะ Takasaki นะ เป็นเมืองแห่งดารุมะนะ 9 นะ hitachi park นะ เทือกเขาทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้นะ 10 นะ Omiya นะ พิพิธภัณฑ์รถไฟนะ 11 นะ yokohama นะท่าเทียบเรืออ่าวโยโกฮาม่าไชน่าทาวน์นะ 12 นะ อาตามินะ เป็นเมืองตากอากาศนะ ริมทะเลนะ 13 นะ คาวาสึนะ ทุกปีจะมีเทศกาลชมดอกซากุระนะ 20 กุมภาถึง 10 มีนา มีน้ำพุร้อนด้วยนะ 14 นะ แหลมอิสึนะ สุดสายที่สถานีอิสึคิวชิโมดะนะ หรือเมืองชายทะเลนะ 15 นะ โตเกียวดิสนีย์ดิสนีย์ซีนะ ไกลๆโตเกียวนะ และรวมถึงที่เที่ยวบนรถไฟสาย JR ยามาโนเตะ และรถไฟ JR ทุกสายในโตเกียวด้วยนะ และสุดท้ายถ้าหากคุณกำลังมองหาข้อมูลการเดินทาง การวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นด้วยตัวเอง Subscribe รอไว้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย